นี่ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมเนื้อขาวจุ๋ยเลยนะครับ เนี่ยเขาจะประมาณแบบว่าหมกที่เขาใส่ใบตองอะครับผมแต่ว่า อันนี้คือเราไม่มีใบตองใส่นะเราก็ใช้เป็นหม้อเอาหลักการก็คือเราก็จะปรุงเครื่องทั้งหมดอะเหมือนที่เราหมกใส่ใบตองเลยนะครับแล้วเราก็จะ เอาใส่ หม้อไปเลยแล้วก็เอาน้ำเติมใส่นิดหน่อยเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อบ้านหว่านแหวันนี้ผมจะพามาทำหมกหม้อปลานิลนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับให้กับหลายๆคนนะครับที่ชอบหาปลานะครับแล้วก็ได้ปลามาเยอะๆไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะครับผม เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับผม สำหรับเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงนะครับที่ผมตำไว้แล้วนะครับก็จะมี พริกแดง มีข่าตะไคร้ แล้วก็มีหัวหอมแล้วก็ เป็นกระเทียมนะครับผม ก็โขลกให้ละเอียดนะครับผมต่อไปก็จะเป็นปลานิลนะครับปลานิลนี่เอาหัวไว้นะครับผมเพราะว่าหัวเขาเนี่ยจะอร่อยแล้วก็ จะเป็นใบมะกรูดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นใบแมงลัก หรือว่าที่บ้านเขาเรียกว่าผักอีตู่นะครับผม แล้วก็จะเป็น ต้นหอมซอยนะครับผม น้ำปลาร้านะครับรสดีน้ำปลา ผงชูรส เบียร์เย็นๆอันนี้เติมความอร่อยนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทำก็มีแค่หม้อใบเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับโอเค ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ สิ่งแรกกันเลยนะครับผม อันดับแรก ใส่ปลาทั้งหมดลงไปในหม้อก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่เครื่องแกงหรือว่าสามเกลือครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับผม1 ทัพพีปลาเยอะนะครับผม ใช้ไป2 ทัพพีเลยแล้วกัน ตามด้วยรสดีนะครับเหลือแค่นี้ ผมใส่หมดเลย น้ำปลาครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เติมอีกนิดหน่อย แค่นี้พอนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา ไม่เค็มเนี่ย เดี๋ยวเราเพิ่งค่อย เติมเพิ่มอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ ผงชูรสครับกาวนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ เติมน้ำเปล่าครับ 1 2 3 ทัพพีนะครับผม หลังจากนั้นก็ ใส่ใบแมงลักครับ แล้วก็ ใส่ต้นหอมซอยครับ ใบมะกรูดครับเพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็โคเลส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับผม นี่ ขั้นตอนมันจะยากตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราใส่เนื้อปลาไปเยอะนะครับก็ต้อง ใจเย็นนะครับ โอเคครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ เอาตั้งเตาแก๊สเลยครับผม ใช้ไฟเบานะครับผม ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะสุกนะครับใช้ไฟประมาณนี้พอนะครับผม นี่ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยครับ แค่นี้ครับท่านผู้ชม เมนูหมกหม้อปลานิลนะครับเดี๋ยวรอเวลาครับ ตอนเขาสุกเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า หมกหม้อปลานิลของผมนะครับจะได้ที่หรือยังนะครับผม ไป เปิดกันเลย นี่ เป็นยังไงอะครับท่านผู้ชม เนื้อขาวจุ๋ยเลยนะครับ เนี่ยเขาจะประมาณแบบว่าหมกที่เขาใส่ใบตองอะครับผม แต่ว่า อันนี้คือเราไม่มีใบตองใส่นะ แล้วก็ใช้เป็นหม้อเอา หลักการก็คือเราก็จะปรุงเครื่องทั้งหมดอะเหมือนที่เราหมกใส่ใบตองเลยนะครับ แล้วเราก็จะ เอาใส่ หม้อไปเลย แล้วก็เอาน้ำเติมใส่นิดหน่อย เปิดไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอายที่เขาออกมาที่เป็นอายความร้อนนะครับ ก็จะทำให้เนื้อปลาสุกนะครับ มือ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ก็เนื้อปลาก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลย ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเขาจะน่ากินแค่ไหนนะครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม หอมฉุยอะครับ เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับผม ทานกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับผม สามารถเอาไปลองทำกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ